พี่อารีจะพามาตัดเย็บเสื้อปาดไหล่แบบง่ายๆ แพทเทิร์นก็ง่ายมาก วิธีการตัดเย็บก็ง่ายมาก สามารถใส่ได้ทั้งเปิดไหล่แล้วก็ดึงปิดไหล่แบบนี้นะคะ วิธีการสร้างแพทเทิร์นก่อนอื่นเลยนะคะ ให้พับกระดาษเป็นสันทบ พี่อารีจะเริ่มจากชายเสื้อนะคะ ชายเสื้อพี่อารีจะเผื่อเย็บอยู่ที่หนึ่งไม้บรรทัดเลยนะคะ แล้ววัดจากชายเสื้อขึ้นไปด้านบน เท่ากับความยาวของเสื้อที่ต้องการ พี่อารีเอาความยาวอยู่ที่ สิบสาม พอได้ความยาวเสื้อเสร็จนะคะ เรามาหารอบอก รอบอกก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือน อี พี ที่หนึ่งเลย พี่อารี สามสิบสาม นะคะ บวกเผื่อเผื่อหลวม สาม นิ้วก็เป็น สามสิบหก นะคะ เราก็เอามาหาร สี่ ได้ เก้า เนาะ เสร็จแล้วก็ขีดตั้งฉากขึ้นบนแบบนี้ ทีนี้จากริมนะคะ ริมข้างมา สี่ นิ้วเราก็นะคะ ติ๊กไว้ อันนี้เราจะทำวงแขนนะคะ แล้วก็วัดจากริมนะคะ ลงมาข้างล่าง ห้า นิ้วนะคะ อันนี้พี่อารีจะโค้งทำวงแขนนะคะ รอบอกถ้าใครยังงงนะคะ แพทเทิร์นตัวนี้จะคล้ายๆนะคะ กับ อี พี ที่หนึ่ง ให้ย้อนไปดู อี พี ที่หนึ่ง ได้นะคะ ทีนี้รอบอกเราได้เรียบร้อย พี่อารีจะขีดเผื่อเย็บไปเลยนะคะ ครึ่ง ครึ่งนิ้วนะคะ เราจะขีดเผื่อเย็บทั้งข้างและด้านบน แล้วก็รอบวงแขนนะคะ แค่นี้เราก็ได้ตัวเสื้อแล้วนะคะ อ่า เราก็มาตัดให้เรียบร้อยจ้า ง่ายไหมคะ อันนี้ชิ้นตัวเสื้อหน้าหลัง ต่อมาเราจะมาทำแขนเสื้อนะคะ ให้พับเป็นกระดาษนะคะ ให้ให้พับกระดาษเป็นสันทบนะคะ แล้วก็เผื่อจากสันทบนะคะ เข้ามาหาตัวกระดาษนะคะ สามนิ้ว อ่า ที่ขีดกากบาทนี่คือสันทบนะคะ ทีนี้ สามนิ้วนี่คือระยะห่างที่พี่อารีเว้นไว้นะคะ ทีนี้ให้เอาตัวเสื้อมาวางทับเลยนะคะ ทีนี้เราก็ขีดตามแขนเสื้อนะคะ อันนี้คือเราจะมาทำแขนนะคะ แต่ว่าใช้ตัวเสื้อเป็นแขนเสื้อ อ่า ง่ายไหม ง่ายมากนะคะ เราจะทำความยาวเท่ากับตัวเสื้อก็ได้ แต่พี่อารีเอาความยาวสั้นลงมานะคะ ก็คือความยาวแล้วแต่เรากำหนดนะคะ แค่นี้เราก็ได้แขนเสื้อแล้วนะคะ ถ้าใครไม่อยากเอาแขนเสื้อที่พองมาก แนะนำให้ทำแขนเสื้อเป็นชิ้นเดียวกับตัวตัวเสื้อเลยนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกัน วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายมากๆนะคะ พี่อารีที่เผื่อไว้สามนิ้วนะคะ เพราะว่าต้องการความพองของแขนเยอะๆ พอได้แพทเทิร์นเสร็จนะคะ พี่อารีก็จะนำไปตัดกับผ้า ผ้าตัวนี้เป็นผ้าพิมพ์ลายนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นผ้าคอตตอนนะ พี่อารีจะใช้ผ้าเท่าที่มีในร้านนะคะ ตัดเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปเย็บเลยจ้า ทีนี้ เราจะเอาพี่อันนี้คือตัวเสื้อของพี่อารีนะคะ เราจะเย็บนะคะ เอาด้านถูกนะคะ อยู่ด้านใน เราจะประกบผ้าด้านถูกกับด้านถูกชนกัน แล้วก็จะเริ่มเย็บจากข้างลำตัวทั้งสองข้าง เย็บนะคะ ทีนี้แขนเสื้อ เราก็ประกบนะคะ แบบนี้ แล้วเราจะเริ่มเย็บจากใต้ท้องแขนนะคะ ที่ขีดเส้นนี้คือเราจะนำไปเย็บเฉพาะตรงนี้ก่อน พอเย็บเสร็จแล้วก็เอามาโพ้ง เราจะโพ้งนะคะ ทั้งหมดสี่จุดก็คือแขนนะคะ สองข้างเนาะ ข้างละจุด แล้วก็ข้างลำตัวของตัวเสื้อนะคะ สองข้าง ก็เป็นสี่จุดที่เราจะนำไปโพ้งก่อน โพ้งคือการเก็บริม ใครไม่มีจักรโพ้งก็สามารถเย็บแบบซิกแซกได้นะคะ เป็นการกันรุ่ย ทีนี้เราจะมาประกอบ นะคะ ตัวแขนกับตัวเสื้อโดยจะเริ่มจากใต้วงแขนนะคะ ให้เอาด้านถูกนะคะ กับด้านถูกชนกัน อันนี้คือใต้รักแร้นะคะ เราจะเย็บทั้งสองข้าง เราจะเย็บใต้ รักแร้ใต้วงแขนของเราทั้งสองข้างก่อนนะคะ เย็บเสร็จก็เอาไปโพ้ง ถ้าใครไม่มีจักรโพ้งให้ไป ไปเย็บซิกแซกนะคะ กันรุ่ยได้ เสร็จแล้วเรามาพับชายเย็บก่อนเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ พี่อารีจะมาเย็บชายนะคะ ชายของพี่อารีจะพับเย็บอยู่ที่ ครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วนะคะ มันก็เป็นหนึ่งนิ้ว ผ้าที่หายไปก็จะเป็นหนึ่งนิ้วนะคะ ทีนี้ เราจะมาเริ่ม ใส่ยางยืดตรงรอบคอเสื้อนะคะ พี่อารีจะใช้เส้นยางยืดประมาณ หนึ่งเซนนะคะ หรือครึ่งนิ้วเนาะ ประมาณนี้ เราจะเย็บใส่ยางยืดโดยไม่เย็บทับยางยืดนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่ ค่อยๆเย็บนะคะ ถ้าบางคนอาจจะบอกว่าโค้งแล้วนำมาเย็บได้ไหมได้ แต่มันไม่สวยนะคะ แนะนำให้ฝึกพับเย็บแบบนี้ ต่อมาเราจะมาพับ ปลายแขนเสื้อทั้งสองข้าง ริมเล็กหรือใหญ่แล้วแต่เราชอบนะคะ พี่อารีก็จะเอาอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ หรือไม่ก็ครึ่งนิ้ว แต่ตัวนี้พี่อารีเอาประมาณหนึ่งเซนติเมตรจ้า พอเราเย็บปลายแขนเสื้อเสร็จ พี่อารีก็จะมาเย็บใส่ยางยืดนะคะ พี่อารีใช้ผ้าค่อนข้างจะหนานะคะ ถ้าใส่ยางยืดสม็อกเส้นเล็ก มันเอาไม่อยู่นะคะ มันคือมัน เส้นมันยานไปเลยนะคะ พี่อารีก็เลยใช้เป็นยางยืดแบบเส้นแบบนี้นะคะ ที่ใหญ่ออกมานิดนึง เวลาเย็บก็ดึงยางยืดด้วยนะคะ แล้วก็เย็บทับไปเลยนะคะ การดึงยางยืดมากน้อยขึ้นอยู่กับเนื้อผ้า ถ้าเนื้อผ้าแข็งๆเนาะ พี่อารีก็จะดึงเยอะเป็นพิเศษหน่อยนะคะ ไม่งั้นมันยืดไม่สวย แต่ถ้าใครที่ใช้ผ้าเนื้อบางๆนะคะ ก็สามารถใช้เป็น ยางสม็อกนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เกือบเสร็จแล้วนะคะ ที่จริงถ้าใครไม่ชอบ อะไรเยอะก็ประมาณนี้น่าจะใส่ได้นะคะ แต่พี่อารีจะทำเป็น ที่ผูกนะคะ เอาไว้ตรงข้างนะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำเนาะ แต่ดูแล้วว่า เออมันดูแบบ ล้นๆเกินไปเนาะ พี่อารีก็เลยขอเอา ตัว ตัวผ้าตัวนี้นะคะ เป็น เอาแทรกนะคะ ตรงข้างเพื่อที่จะเอาไว้ผูกเอาดีกว่านะคะ มันจะได้ดูเหมือนมีอะไรหน่อยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงบ้าง ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปพี่อารีต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ